สวัสดีค่ะ พบกับสาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ยายจะพูดเกี่ยวกับริ้วรอยบนหน้าผากนะคะ ปัญหาทั่วไปของคนนะคะ คนเราทุกคนย่อมมีริ้วรอยบนหน้าผากมีได้ทุกวัยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใด เรามาดูกันว่า อาหารอะไรช่วยป้องกันริ้วรอยบนหน้าผากได้นะคะ ริ้วรอยบนหน้าผากเป็นปัญหาที่พบได้ทุกวัย ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ สาเหตุของริ้วรอยบนหน้าผากมีหลายประการก็อาจจะมาจากพันธุกรรม แสงแดด การสูบบุหรี่ และความเครียดของแต่ละคนนะคะ ความเครียด ทีนี้อาหารบางชนิดที่สามารถช่วยป้องกันริ้วรอยบนหน้าผากได้นะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อผิว เช่น สารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินซี วิตามินอี คอลลาเจน โปรตีน และกรดโอเมก้าสามนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ต่อไปนี้คืออาหารบางชนิดที่จะช่วยป้องกันริ้วรอยบนหน้าผากได้นะคะ ก็คือผักผลไม้ ผักผลไม้เป็นแหล่งที่ดีของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของอนุมูลอิสระนะคะ ผักและผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ก็ได้แก่แครอท มะเขือเทศ มะละกอ แตงโม บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ สารจากอาหารจำพวกนี้ แล้วก็ต่อไปก็เป็นถั่วเมล็ดพืชนะคะ ถั่วและเมล็ดพืช เมล็ดพืชเป็นแหล่งที่ดีของไฟเบอร์นะคะ เป็นแหล่งที่ดีของโปรตีน ไฟเบอร์ กรดโอเมก้าสาม และสารต้านอนุมูลอิสระ ถั่วและเมล็ดพืช ที่มีประโยชน์ต่อผิวก็ได้แก่อัลมอนด์ ถั่วลิสง ถั่วแดง ถั่วเขียว เมล็ดทานตะวัน เมล็ดแฟกนะคะ ประเภทพืช เมล็ดพืช ส่วนปลา ปลาเป็นแหล่งที่ดีของกรดโอเมก้าสาม ซึ่งจะช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นและยืดหยุ่น ปลาที่อุดมไปด้วยอุดม ปลาที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม ก็ได้แก่ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีนนะคะ ถ้ารู้แล้วก็หามาทานเยอะๆหน่อยนะคะ และปัจจัยที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ น้ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะจะช่วยให้ผิวไม่แห้งนะคะ ไปช่วยหล่อเลี้ยงผิวและป้องกันผิวแห้งกร้าน เพราะฉะนั้นคนเราแนะนำให้ดื่มน้ำนะคะ วันละไม่ต่ำกว่าแปดแก้วนะคะ ควรดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านนะคะ ไม่แห้งกร้าน นอกจากรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ ยังมีวิธีอื่นๆที่ช่วยป้องกันริ้วรอยบนหน้าผากได้นะคะ เช่นการทาครีม ทาครีมกันแดดเป็นประจำก่อนออกสู่แดดนะคะ หรือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ควรพักผ่อนให้มากๆ ให้เพียงพอนะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กด กดแชร์ หรือกดเซฟบันทึกเอาไว้นะคะ พบกับสาระเล็กๆน้อยๆ ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ